ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tstillper นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Indiana Jones นะครับเป็นเกมแนว
Indy, I found it!
ผจญภัยนะครับ
The Jade Sphere is right through this door.
ตอนนี้ก็
Magnus, wait!
มี
Doctor Kingston hasn't translated the inscription yet.
อินเดียนากับใครก็ไม่รู้ นะครับมา
This place could be a trap.
เหมือนกับเป็นทางเหมือนกับเป็นโบราณสถานใน
You Americans, you're so full of swagger, yet so
ที่ไหนสักแห่งนะครับแล้วก็ ดูเหมือนจะมาตามล่าขุมทรัพย์นะครับ
timid in the face of real adventure.
พวก ของอินเดียนาโจนเนี่ย แต่ว่า มี
Have a little courage, will you?
เพื่อนของอินเดีย นานี่ไปหยิบ เจ้าลูกแก้วนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็หยิบมั่วซั่วครับจนทำให้กลไกป้องกันตัวเองของลูกแก้วเนี่ยมันติดขึ้นมาครับ
It's a trap! Indy!
มันเป็นโปรแกรมดักไม่ให้คน ขโมยอันนี้
I don't know, Magnus. I'm feeling kinda timid.
ตอนนี้เพื่อนของเราก็ไปหยิบลูกแก้วมั่วซั่ว แล้วก็ทำให้กับดักมันทำงานนะครับ ตอนนี้ เราก็จะไปปิดสวิตช์นะครับ มันมีสวิตช์ที่จะหยุดลูกแก้วนี้
Hold on. The Mayans weren't idiots.
อยู่นะ
There must be a way to shut this place down.
หยุดลูก หินที่มันจะ กลิ้งลง มาใส่เรานะครับ ถ้าลูกหินนี้เราสามารถกด โอ เพื่อกลิ้งหลบเพื่อกลิ้งหลบได้นะครับ ถ้าใครเล่นเกมนี้อยู่นะ ถ้าเล่นไม่เป็นอะไรก็มาดูทางช่องของเราได้นะครับ เป็นช่องที่แนะนำการเล่นเกมหรือรีวิวเกมต่างๆนะครับสำหรับช่อง Tstillper แต่ต้องหลบกลิ้งลงเข้ามาก่อนครับ ตอนนี้เขาว่าให้กดสามเหลี่ยมเพื่อที่จะแก้ปริศนานะครับ ตอนนี้ แล้วก็กดสามเหลี่ยมไปมันก็จะกดหินตรงนี้ลงนะครับ เป็นศิลาอะไรสักอย่างเป็นแท่นนะครับ
Did that do anything?
กดลงปั๊บกลไกมันก็จะเลื่อนดับลงเป็นหนึ่งครับ ต้องไปปิดสวิตช์ ตรงนี้สามอันนะ
There must be more than one of these things.
ครับ ปิดตรงแท่นหินตรงนี้นะครับสามอันนะครับสามแท่นมันก็จะได้แล้วนะครับ กลไกมันก็จะจบกลกลไกมันก็จะหยุดนะครับ แต่เราแต่เราต้อง
That's two. See anything different?
ใจเย็นๆครับ เราต้องหลบหินพวกนี้ให้ได้นะ ซึ่งหินพวกนี้มันก็
Anything?
You want my help or not?
หลบยากมาก นะ โดนเข้าไปทีนึงก็โดนเข้าแรงอยู่นะครับ
Maybe there's one more.
ตอนนี้ เก็บของอะไรเก็บอะไรสักอย่างนะเป็นโบนัสของเกมนี้นะครับ มันเป็นเงินหรืออะไรสักอย่างนะครับ เป็นแต้มอะไรสักอย่าง แล้วก็มากดที่นี้เหมือนเดิมครับ อันที่อันสุดท้ายครับ อันที่สามครับเลยนะครับ โอ้เพื่อนเราก็
There.
เนี่ยครับ กลไกกับดักมันปิดแล้วก็ประตูทางออกมันก็จะเปิดนะครับเนี่ยมันมันเป็นระบบป้องกันตัวนะครับ
You see it working?
เพื่อที่เพื่อ กันคนขโมยครับแต่ว่า
Well, I'll be damned. It did work.
พวกของอินเดียนาได้ขโมยมันมาแล้วครับ
You're alive.
แล้วก็มาเจอใครก็ไม่รู้เนี่ย
It sounded like the entire temple was caving in.
มา เจรจาอะไรกันอยู่นะ ครับสำหรับอินเดีย นากับ
Is Indy with you?
สำหรับกลุ่มของอินเดีย
He is wandering through the ruins, no doubt looking for pot shards.
นาโจรนะ ตอนนี้ก็ อินเดียนาก็
I would not worry about him.
อยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ตอนนี้มี
Instead, see what I have brought you.
ไอ้นี่คือ เป็นเป็นเพื่อนของอินเดียนานะครับ เป็นเพื่อนหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ
Hurry.
เปิดแฉกมามันก็ มาขโมยเลยนะตอนนี้
Let's get this to the temple before nightfall. Indy can catch up later.
เกม อินเดียนาโจรมันเป็นเกมแนวผจญภัยนะครับ
Nice Watson, Jack.
ถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีโหลดให้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น